สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็จะ พาเพื่อนๆมาดู ที่ใต้ท้องกิ่งของทุเรียนต้นนี้นะครับ ว่า มันคือดอกทุเรียนหรือว่ายอดทุเรียนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเท้าความนิดนึงนะครับ ต้นทุเรียนต้นนี้ อายุจะครบ4ปี วันที่ 28 มิถุนายน ปี 67 ก็คือเดือนมิถุนายน ที่จะมาถึงนี้นะครับ อีกประมาณ 4-5 เดือนนะครับ ตอนนี้อายุ 3 ปีกว่าๆนะครับ ยังไม่ถึง 4 ปี ผมเคยทำคลิปไปนะครับ ช่วงที่กำลังเข้าสู่ฤดูหนาว น่าจะประมาณเดือนพฤศจิกายน ปี 66 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นอากาศเริ่มเย็น ผมก็ลองดูนะครับก็เคยทำคลิปไป ลองทำดอกทุเรียนนะครับ อายุ 3 ปีกว่าๆเนี่ยนะครับ โดยการนำปุ๋ยสูตร8 24 24มาใส่ให้นะครับ แล้วก็เป็นการใส่ไปแค่ครั้งเดียวนะครับใส่ไปครั้งเดียว หลังจากนั้นนะครับ ผมก็มาเปลี่ยนความคิด ก็คือ หยุดทำดอกนะครับ จะไม่ทำดอกต่อไป ก็เลยมาใส่ปุ๋ย ก็คือปุ๋ยปกติธรรมดาที่ผมเคยใส่นะครับ ก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ขี้ไก่อัดเม็ด แล้วก็เป็นปุ๋ย อินทรีย์เคมี12 3 3แล้วก็จะมีปุ๋ยเคมี สูตรเสมอนะครับ สูตร16 3ตัว ใส่ให้ตามปกติ แล้วก็ให้น้ำมาตามปกตินะครับ มาวันนี้นะครับ ผมก็มาเดินดู อย่างละเอียดนะครับ ปกติผมก็ให้น้ำผ่านไปผ่านไปนะครับเดินผ่านไปมาก็ดูแค่สภาพข้างนอก วันนี้ก็วันที่ 21นะครับวันอาทิตย์ที่ 21 มกราคมปี 67นะครับ เราจะเข้าไปดูกันนะครับ ว่ามันจะเป็นดอก หรือว่าเป็นยอดนะครับ ครับ ต้นใหญ่นะครับ ทุเรียน3ปีกว่าๆนี่ต้นใหญ่มากนะครับนี่7นิ้วแล้วนะครับนี่ ที่เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ผมวัดดูนี่7นิ้วแล้วนะครับ ครับ ใหญ่นะครับ มาดูกันนะครับ ปกติแล้วนะครับผมก็จะดูกิ่งอื่นๆนะครับ มันก็จะมีกิ่งนะครับ ก็คือมียอดนะครับ ออกที่ใต้ท้องกิ่งเยอะเลยนะครับ มันจะออกอย่างนี้นะครับ มันจะออกอย่างนี้ กิ่งฝั่งโน้นนะครับ แต่ไปไปมามามันก็เป็นยอดนะครับ แต่มาสังเกตกิ่งนี้นะครับ ดูกิ่งนี้ นี่ครับ โฟกัสไหมเนาะนะครับ กล้อง เริ่มโฟกัสแล้วนะครับ ดูนะครับ เพื่อนๆดูช่วยหน่อยนะครับ ว่ามันคือดอก หรือว่าจะเป็นยอดนะครับนี่ นี่ครับ อันนี้นะครับ ไม่โฟกัส ประมาณนี้นะครับ ดูได้ประมาณนี้ อันนี้ก็ใช่นะครับนี่ อันนี้ก็ใช่อยู่ด้านบนนี่ครับ นี่ครับ เนี่ยจะออกมาเป็นยอดหรือว่าเป็นดอกนะครับตัวบนนี้นะครับ กล้องไม่โฟกัส แต่อันนี้ชัดเจนนะครับเนี่ย นี่ครับ อันนี้จะชัดเจน นะครับ มันก็เป็นกิ่งไม่ใหญ่นะครับ กิ่งนี้ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ ประมาณนิ้วหนึ่งที่กิ่งแยกออกมา แต่กิ่งนี้จะใหญ่อยู่นะครับ กิ่งพวกนี้นะครับ กิ่งฝั่งโน้นมันจะเป็นยอดแบบนี้นะครับ มันออกมาเพราะว่าผมเอง ก็คือให้น้ำมาตลอดนะครับ ปลูกแบบธรรมดานะครับ ปลูกแบบธรรมดาก็คือ ไม่หวังที่จะให้ติดดอกนะครับ เพราะว่าสภาพของต้นเนี่ยมันเล็กนะครับ ผมก็เลยไม่คาดหวังนะครับ ก็คือติดดอกก็ติดไปนะครับ ไม่ติดผลก็ไม่เป็นไรนะครับ สภาพต้นเนี่ยมันยังเล็กนะครับ ปีนี้นะครับถ้าผ่านปีนี้ก็คือปีที่4ผมถึงจะทำนะครับ จะลองทำแบบ เต็มรูปแบบนะครับ ก็คือ งดน้ำนะครับก็คือให้ปุ๋ยตามสูตรนะครับ งดน้ำแล้วก็ให้ปุ๋ยตามสูตร จะลองทำดูนะครับ ผ่านปีนี้ไปก่อน แต่ตอนนี้ก็มาดูตรงนี้นะครับ ว่ามันคือ ดอก หรือว่ายอดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มีต้นเดียวนะครับ ที่เป็นแบบนี้นะครับต้นอื่นก็จะเป็นยอดธรรมดานะครับ อย่างต้นนี้ต้นใหญ่นะครับ ก็เป็นยอดธรรมดา ต้นนี้จะไม่เหมือนต้นนี้นะครับ เดี๋ยววันหลังค่อยมาดูนะครับ ค่อยมาดูต้นอื่นๆนะครับ ว่าจะเป็นไหมนะครับ มันจะมีต้นใหญ่อยู่ 4-5 ต้นนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้ครับผม คนเกษตรมือใหม่ครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ